สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Mr.โยหนึ่งในดวงใจนะครับ วันนี้เราจะมาดูรถไถคูโบต้านะครับ ไถนา ดูกันเลยครับ ไถพรวนดินขึ้นนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับลมเย็นดีครับแต่วันนี้มีแดดนะ อันนี้คูโบต้า แอล ห้าสิบ ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคูโบต้าอันนี้ รถยังใหม่อยู่นะครับ เพิ่งออกมายังไม่นานนะครับ กล้องจะสั่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้พก ขากล้องมาด้วย ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับ เราดูมุมไกลๆกันเลย ไถ ยืนดูมุมสูงๆกันเลยครับ นาก็ไม่เยอะนะครับ มีหกแปลง อันนี้ก็สุดท้ายแล้วครับ ดินชุ่มดีครับ เพราะว่า ฝนตกกันมาติดต่อกันหลายวันแล้วครับ ดินชุ่มดี แล้วก็เป็นดินทรายด้วยนะครับ นาแถวนี้เป็นดินทราย ทั้งหมด หกแปลงก็สิบสองไร่นะครับ ทั้งหมด ที่ไถวันนี้ ไถมาตอน แปดโมงนะครับ แปดโมงเช้า ตอนนี้ก็เกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วครับ เถ้าแก่เอาห่อข้าวมาส่งแล้ว เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ทุ่งนาครับ ดู ดูใบไม้เลยครับ ลมแรงมากเลยครับ บรรยากาศดีครับ ลมเย็น ดูใบไม้ โอ้โห อากาศสบายเย็นดีครับวันนี้ ตอนเย็นก็ฝนน่าจะตกอีกนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ ตกมาอย่างแรง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับรถไถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Mister โยหนึ่งในดวงใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ